กาเดนัสเตรียมคัมแบ็กแล้วหลังจากพ่าย TKO นาโอยะ อิโนอุเอะ โดยล่าสุดนั้นทางโปรโมเตอร์ร่วมของราโมน การ์เดนัสกำลังวางแผนการเคลื่อนไหวไฟต์ต่อไปของเขา หลังจากเห็นกาเดนัสสร้างชื่อเสียงด้วยการน็อกดาวน์นาโอยะ อิโนอุเอะได้ในยกที่ 2 แต่ท้ายที่สุดนั้น กาเดนัสก็พ่ายแพ้ TKO ในยกที่ 8 ตามคำกล่าวของแซมสัน ลิวโควิดโปรโมเตอร์ร่วมของทางราโมน การ์เดนัสได้มีการเปิดเผยว่าทางอากิฮิโกะ ฮอนดะโปรโมเตอร์ร่วมระยะยาวของทางนาโอยะ อิโนอุเอะได้เพิ่มโอกาสให้ทางกาเดนัสได้ชกในประเทศญี่ปุ่น บ้านเกิดของทางนาโอยะ อิโนอุเอะซึ่งทางฮอนดะยอมรับว่ากาเดนัสเป็นนักชกที่น่าจับตามองมาก โดยทางแซมสัน ลิวโควิดเขาเชื่อด้วยซ้ำว่าการชกกันระหว่างนาโอยะและทางกาเดนัสนั้นค่อนข้างที่จะทำให้นักชกทั้งสองบอบช้ำ และเขาก็เชื่อว่าไฟต์ระหว่างนาโอยะ อิโนอุเอะกับทางโมโรจอน อักมาดาเลฟ นักชกชาวอุซเบกิสถานในวันที่ 14 กันยายนนี้นั้น อาจจะมีการเลื่อนการชกก็ได้ ซึ่งลิวโควิดเขาได้กล่าวกับ Boxing Scene ว่า ผมได้รับโทรศัพท์จากคุณฮอนดาแล้วว่า พวกเขาต้องการเห็นกาเดนัสที่ญี่ปุ่น แม้ว่าเขาไม่ได้ชนะการชกในครั้งนี้ แต่เขาชนะใจแฟนๆ เพราะเขาสู้ได้ดี แซมสัน ลิวโควิดบอกกับทาง Boxing Scene นั่นเอง